ยุคที่แกเล่นได้ดีที่สุดกุลลิทเชื่อมจิตกับอีกสองตัวเทพในตำนาน กลายเป็นสามทหารเสือไร้เทียมทานที่เอซีมิลานและกับเนเธอร์แลนด์ แล้วได้มาเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนใหม่ๆให้กับฟุตบอลอังกฤษที่เชลซี มีแฟนบอลท่านหนึ่งให้ความเห็นที่น่าสนใจมากนะครับว่ากุลลิทเล่นคล้ายๆกับยาย่าตูเล่ช่วงร่างทอง แต่การเล่นของกุลลิทมันเหนือกว่านั้นไปอีก มารู้จักกันอีกครั้งครับกับรุดกุลลิทตัวเทพในตำนาน วันนี้ขอเสนอตำนานตัวบั๊คกังหันลม รุดกุลลิทแฟนบอลรุ่นใหญ่คุยกันว่าอะไรที่มาราโดน่าทำได้กุลลิทก็ทำได้เช่นกัน คอเกมฟุตบอลรุ่นใหม่ๆ เป็นสงสัยกันทุกคนว่า คนนี้ใครกันนะ โกงจัดทำไมค่าพลังมันโหดแบบนี้ แทบไม่มีจุดอ่อนเลยก็ว่าได้ โอว่าเอาครบเครื่องร่างกายที่โคตรใหญ่ ความฟิตเต็มถังตลอดเกม อย่างกับอีดิทมา บางท่านก็เรียกไปเลยว่า นี่มันตัวบั๊กชัดๆ ตำแหน่งของแกถูกระบุไว้ว่าเป็น เอ เอ็ม เอฟ หรือ Attacking Midfield แกโยกไปเล่น Second Striker ก็ได้ครับ เล่น Winger ก็ได้ แกเคยถูกมองว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้ว แกเล่นตำแหน่งเบอร์สิบได้ดีที่สุด สไตล์คล้ายกับเครื่องจักร ไม่ได้คลาสสิกหยดย้อยเหมือนเบอร์สิบท่านอื่น แต่จริงๆ แกเล่นได้มากกว่านั้น รุ่นน้า รุ่นอา รุ่นพ่อที่ทันดู ก็คุยกันว่าช่วงร่างทองเนี่ยกุลลิทเล่นได้ทั้งสนาม จับวางตรงไหนก็เล่นได้หมด ยกเว้นตำแหน่งผู้รักษาประตู เสียก็เอาคืนได้เข้าปะทะได้หนักหน่วง เพราะแกเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วครับ คล่องมาก ไอ คิว บอลก็ดีมาก แต่จริงๆแล้วแกชอบเล่นตัวรับแบบ free role มากกว่าตำแหน่งอื่น แกชอบเคลื่อนไหวไปอย่างอิสระ และ control เกมไปด้วยครับ กล่าวได้ว่าเป็นผู้เล่นที่โคตรครบเครื่องคนหนึ่งในวงการฟุตบอลเลยทีเดียว ทักษะพิเศษอะไรทำได้หมด ยิงบอลก็แรง หนัก ยิงแปลกประหลาดก็มีให้เห็น กดไกลๆก็ได้ จ่ายบอลได้ทุกรูปแบบ ไปกับบอลได้แบบสบายๆ จะชิงหรือจะแทงเชือดๆแกทำได้หมด เป็นสายพลังที่เทคนิคเหนือชั้น ร่างกายก็ใหญ่โต สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เทคตัวขึ้นโขกทีเนี่ย มันแรงเหมือนใช้เท้าฟาด ตัวใหญ่แบบนี้แต่กลับมี balance เนี่ยสุดยอด บอกแล้วเนี่ยตัว Elite ชัดๆ ภาพลักษณ์ดุดันอย่างกับ Predator แกคือนิยามหนึ่งของความ perfect สำหรับนักฟุตบอลในยุคนั้นเลย แกไม่ใช่คนเนเธอร์แลนด์แท้ๆนะครับ ต้นตระกูลแกเนี่ยมาจากซูรินัม ประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ตอนเหนือ ติดกับบราซิล พื้นที่แห่งนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเคยอยู่ในเครือของเนเธอร์แลนด์ตั้งแต่ในยุคโบราณ พอมาถึงปัจจุบันครับ ประชากรบางส่วนของซูรินัมเนี่ยยังเคืองเนเธอร์แลนด์อยู่เลย แต่ก็มีบางส่วนที่เลือกอพยพไปยังเนเธอร์แลนด์เพื่อหาโอกาสใหม่ๆในชีวิต รุ่นพ่อแกเนี่ยอพยพมา โดยตำนานเนี่ยได้เล่าว่าพ่อแกเนี่ยรู้จักกันกับพ่อของแฟรงค์ไลการ์ดด้วย คนสุรินามครับเมื่อย้ายมาหาโอกาสเป็นชุมชนกลุ่มเล็กของประเทศ ก็หาอะไรทำยาก บางคนเลือกไปทำอาชีพเทาๆ ดำๆ แต่ด้วยร่างกายด้วยความแกร่งที่เป็นจุดเด่น ดังนั้นการเล่นกีฬาเลยเป็นทางเลือกที่ดี ฟุตบอลครับคือคำตอบหนึ่งของชาวสุรินามพวกเขาเล่นมันได้ร่างกายที่สุดยอดอยู่แล้วดันถูกฝึกให้ใช้มันสมองในการเล่นอีกแบบนี้มันก็มีแต่โหดกับโหดครับไม่ได้แกร่งอย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้เลยกุลลิตคือตัวอย่างหนึ่งของนักฟุตบอลเชื้อสายสุรินามที่ประสบความสำเร็จระดับโลกและสร้างแรงบันดาลใจทางบวกได้มากมายมาจนถึงปัจจุบันครับพวกผู้เล่นอย่างแอดการ์ด ดาวิด คาเลนซีดอฟ แพทริกไคเวิร์ด จิมมี่ฟอยฮัสเซเบงต่างก็มีรากมาจากสุรินามเช่นกันกุลลิตเกิดที่เนเธอร์แลนด์ที่อัมสเตอร์ดัมครับยุค แปดสิบ ถึงกลางๆ เก้าสิบ คือยุคที่กุลลิตเนี่ยครอบครองแกเริ่มจากลีกรองค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆต้นยุค แปดสิบ กุลลิตเริ่มดังที่เฟียนูร์ดแล้วได้โยกไปที่ พี เอส วี สองปีทีนี้แหละครับหยุดไม่อยู่แล้วเริ่มเข้าร่างทองช่วงนี้แกได้เล่นลิเบโรแต่ก็ถูกดันมาเล่นหน้าบ้างด้วยทักษะที่หลากหลายร่างกายที่เกินขีดทำให้ใครเนี่ยก็เอาแกไม่ลงแกช่วยยิงประตู ยี่สิบ กว่าลูก สอง ปีติดต่อกันขึ้นไปในระดับดาวซัลโวของลีกได้แชมป์ลีก สอง สมัยติดต่อกันรางวัลส่วนตัวก็มีแกเก่งกาจขนาดที่เอซีมิลานเนี่ยทุ่มซื้อมาเล่นด้วยค่าตัวสถิติโลกว่ากันว่าครับเอซีมิลานยอมจ่ายถึง หก ล้านปอนด์หากคิดแบบอัตราเงินเฟ้อในโลกเศรษฐกิจก็ราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ในปัจจุบันแต่ถ้าคิดตามอัตราค่าตัวนักฟุตบอลในยุคนี้เนี่ยที่เฟ้อกันจัดๆเพื่อนๆคิดว่าจะเท่าไหร่กันครับกุลลิตไม่ต้องปรับตัวนานครับแกเร่งฟอร์มได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่ปีแรกช่วยทีมให้ได้เกาโชซีรีอาได้ในทันทีแล้วแกก็กดบัลลงดอร์มาได้อีกในปี แปดสิบเจ็ด ไม่ธรรมดานะครับกับทีมชาติเนี่ยกุลลิตก็มีความสำเร็จเป็นแชมป์ยูโรปี แปดสิบแปด ในระดับที่เป็นแกนหลักเป็น total ฟุตบอลที่อัปเดตมาแล้วจากยุคก่อนกุลลิตและไลการ์ดยืนตั้งงานท่ามกลางขุนพลดัตช์ดั้งเดิมเติมด้วยมาโก้ฟานบาเทนตัวจบในตำนานที่เป็นแกนหลักนั่นคือความครบที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลต้องการรวมกับนักเตะคุณภาพชั้นยอดในตำแหน่งอื่นๆมันก็คือทีมชั้นยอดที่มีออปชั่นในการเข้าทำและตั้งรับที่หลากหลายด้วยทักษะและพละกำลังของกุลลิตก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จนั้นครับช่วงที่อยู่กับเอซีมิลานเนี่ยแกเกรียงไกรสุดๆกว่าแชมป์เป็นว่าเล่นพาบอลลุยไปให้ฟานบาเทนจบสกอร์เล่นกับไลกาดได้แบบร้ายกาจแชมป์ลีกเนี่ยซัดไปสามแชมป์ยุโรปเนี่ยซัดไปสองสมัยติดต่อกันอยู่ต่อสู้ร่วมยุคกับมาราโดน่าของนาโปลีแชมป์ลีกครั้งหนึ่งเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายซะด้วยครับนั่นเกิดขึ้นในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสอง นั่นคือยุคทองของกุลลิตโหดพอไหมล่ะครับตัวนี้ช่วงท้ายๆของอาชีพครับกุลลิตมีปัญหาการบาดเจ็บเช่นกันโดยเป็นที่หัวเข่าทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยความคล่องของแกเนี่ยลดไปแยะแกก็ย้ายไปเล่นที่ซามโดเรียพักหนึ่งพอมาในปี เก้าสิบห้า กุลลิตเลือกหาประสบการณ์ใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยแกเลยวัย สามสิบ ไปแล้วนะครับแกเนี่ยเลือกมาที่เชลซีก็นับว่าเป็นอะไรที่ฮือฮาไม่น้อยนะเพราะแกเนี่ยเป็นระดับโลกถึงจะมีอายุแล้วก็เถอะก็เชลซีให้เงื่อนไขที่กุลลิตเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นก็คือให้กุลลิตเล่นในแบบที่กุลลิตเนี่ยอยากเล่นมาโดยตลอดนั่นคือเป็นตัวรับที่ยืนลึกในแนวแนวลิเบโร อย่างไรก็ตามครับที่เชลซีเนี่ยกุลลิตไม่ต้องปรับตัวอีกแล้วครับแต่เป็นเพื่อนๆเนี่ยที่ต้องปรับตัวแทนเพราะนี่คือผู้เล่นระดับโลกแกมาโชว์อะไรอะไรต่อมิอะไรที่แฟนบอลอังกฤษเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนครับเรียกได้ว่าเบิกเนตรพอลีกอังกฤษในยุคนั้นเนี่ยตัวรับเนี่ยจะเน้นดุดันไม่เน้นทรงแต่กุลลิตเป็นตัวรับที่ตั้งเกมเองได้จินตนาการสูงแต่ชั้นเชิงแกเนี่ยมันล้ำไปนิดเลยทำให้ในภาพรวมซีซั่นแรกเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีนะครับเรียกได้ว่ามาก่อนการไปหน่อยจะทำอะไรจะแหวกจะดันเกมจะสร้างสรรค์อะไรก็ไม่ค่อยโดนมีบันทึกไว้นะครับว่าเพื่อนเล่นไม่ทันแกซะอย่างนั้นแต่ทางเชลซีเนี่ยก็ยังให้โอกาสแกครับเพราะบารมีแกเนี่ยถึงเวลาต่อมาครับก็ปรับให้แกเป็นผู้เล่นไปด้วยและก็เป็นผู้จัดการทีมไปด้วยเลยควบสองตำแหน่งรับผิดชอบเยอะขึ้นนั่นก็เป็นผลดีของสโมสรครับเพราะแกสามารถไปดึงผู้เล่นคุณภาพเยี่ยมมาจากอิตาลีมาช่วยเชลซีได้ครับมีใครบ้างเนี่ยเลยครับผมว่าแฟนเชลซีเนี่ยก็น่าจะจำกันได้ดีครับหรือดึงฟองเลอเบิร์ฟลิเบโรฝรั่งเศสที่ตอนนั้นเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆกุลลิตพาเชลซีได้แชมป์เอฟเอคัพในปี หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ส่วนในลีกก็นับว่าดูดีแต่ไปไปมาๆก็ต้องออกครับโดยบุคลิกแกเนี่ยที่ไม่ยอมใครมาแต่ไหนแต่ไรนี่คือความสุดยอดที่แสนจะคลาสสิกของกุลลิตครับค่อยๆมาเรื่อยๆค่อยๆเทพขึ้นเรื่อยๆใช้เวลากว่าจะขึ้นมาเป็นตัวเทพในตำนานทักษะและคุณภาพที่แกทิ้งไว้เป็นมรดกของวงการฟุตบอลมันส่งผลมาถึงทุกวันนี้ครับมันเป็นแรงบันดาลใจส่งมาถึงนักฟุตบอลยุคนี้หลายต่อหลายคนโค้ชบางคนเห็นวิธีแล้วก็คล้อยตามแกไปด้วยว่าเล่นแบบนี้เนี่ยมันก็ได้นี่ว่าพูดได้ว่าแกมีส่วนเนี่ยครับที่ทำให้คุณภาพของกองหลังอังกฤษพัฒนาไปข้างหน้าไม่น้อยครับคือไม่ต้องดุมากเอา basic ให้แน่นเล่นบอลได้หลายมิติและควรจะต้องเซตบอลได้บ้าง part ของการคุมทีมก็ถือได้ว่าแกเป็นรากฐานหนึ่งที่เข้ามาจุดประกายให้เชลซีเป็นที่น่าสนใจในวงกว้างได้มากจริงๆครับเชลซีต่อยอดจากฐานของกุลลิตทำผลงานไว้ได้เยอะผู้เล่นระดับสตาร์หลายคนที่มีอายุหน่อยก็เริ่มกล้าที่จะมาเล่นที่นี่เชลซีเล่นฟุตบอลได้สนุก entertain มีผู้เล่นมาจากหลายประเทศผู้เล่นที่แก import มาบางคนก็กลายเป็นตำนานของสโมสรคำว่าเซ็กซี่ฟุตบอลก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาราวๆนี้ครับแกน่าจะพูดในช่วงฟุตบอลยูโรปี เก้าหก หมายถึงแบบว่าเน้นเล่นสวยงามเน้น entertain แพ้ได้แต่ต้องมันเป็นแนวทางคนละทิศกับบอลอุดตรงนี้เนี่ยใช่ไม่ใช่ยังไงแฟนบอลรุ่นเก่าที่ดูคลิปอยู่แนะนำมาได้เลยนะครับต่อมาแกไปคุมนิวคาสเซิลก็เอาเซ็กซี่ฟุตบอลไปด้วยก็กลับล้มเหลวไปซะอย่างนั้นถ้าแกมาเกิดในยุคนี้เนี่ยวันที่ข้อมูลสถิติถูกเอามาวิจัยเจอกับการซ้อมที่ล้ำสมัยวิทยาศาสตร์การกีฬาการฟื้นฟูที่ดีได้เล่นในระบบอะไรใหม่ๆทุกอย่างทำเพื่อหาความเป็นสุดยอดแกจะสุดยอดได้ขนาดไหนแกจะไปได้ถึงไหนกันแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะบางส่วนของฟุตบอลในยุคนี้ก็อาจจะขาดหายไป ถ้ากุลลิตและบรรดาทวยเทพในยุคนั้นไม่ได้ช่วยกันริเริ่มแนวทางการเล่นใหม่ๆจากประสบการณ์ของตัวเองเพื่อต่อยอดศาสตร์ฟุตบอลให้มันสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์อีกเกินขีดจำกัดไปเรื่อยๆกุลลิตไม่ได้เก่งเทพเป็นตัวบั๊กเพียงอย่างเดียวแต่แกเนี่ยทิ้งอะไรดีๆไว้ให้โลกของฟุตบอลนี้ด้วยครับนี่แหละครับเขาถึงเรียกกันว่าคลาสสิก ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ